เอาถุงมือเลยขึ้นเทิงภู
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เพชรบูรณ์ครับ วันนี้จานันพามาเที่ยวเพชรบูรณ์ครับ ก็มาดูทะเลหมอกครับ เมื่อเช้า รอบดึก รอบดึกแล้วก็รอบ รุ่งสางครับ ฝนตกอย่างหนักเลยครับ คาดว่าหมอกจะต้องขึ้นแน่นอนจานอันเลยดิ่งมาที่ ภูทับเบิกครับ ก็ให้ชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ตอนนี้หมอกลงมาเต็มเลยครับ กล้องมันจะ ตัดหมอกครับ <laughs> งงครับ ในกล้องนี่มันสว่างครับ แต่
เห็นอยู่
ด้านนอกนี่
เห็นอยู่
โอ้ สุดยอดครับ ด้านนอกมีหมอกอย่างหนาเลยครับ
โอ้ยสวยมาก
ด้านข้างครับ
โอ้ย สวย
ขอเปิดรับลมครับ ว้าวหมอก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 
หนาวอะข้างนอกเย็นอะ
เย็น ข้างนอกยังเย็นเลย
แล้วทำไมธรรมชาติเขาสวยจังเลย งามแฮง ขับดีๆเด้อถนนเพิ่นยัง
ขับช้าครับ ตอนนี้เราขับช้าๆครับ
ฝนตกเนี่ย ฝนตกถนน
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ยสวยงามหน้าผา
ขาวโพลนเลย
วันนี้ขอดูทะเลหมอกจนถึงเที่ยงนะครับ แล้วเราจะเดินทางกลับอ้วนเอ๋ยอ้วนเอ๋ย
งามแฮงแท้
อ้วนเอ๋ย
เอาอัดใหม่อัดใหม่เร็วๆทำ
ไม่อัดไมค์
ไม่ทำอีกคลิปหนึ่งเหรอ
ไม่
ป๊าด
สวยงามสวยงาม เป็นไงล่ะ ไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนครับ โอ้ย ไปเร็ว
ขาวเลยขาวแบบขาวแบบสวยมากเลยอะ เป็นชั้นเป็นชั้นแม่
สวยงามมากๆครับ
ป๊าดเป็นสั้นเป็นสั้นเลยพุ่นนะ อลังการ
อย่างกับปุยนุ่น
ไม่ได้ไลฟ์สดแม่นบ่
ไลฟ์สดไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือคลื่นไม่มีครับ อยู่บนเขาเลยทำเป็นคลิปเอาเลยครับ
โอ้ โอ้ยงามแฮง เอาไม่ตัดคลิปเหรอ
ยังไม่ถึง8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
8 นาที
ป้าตกใจเบิด
<laughs> ทำเป็น real time ไปเลยครับ
โอ้เงือดไหลเขาเจ้าอยู่จั่งใดคืองามแรงแท้ เจ้าอยู่จนชินแล้วล่ะมั้งเนาะ
นี่แค่ภูทับเบิกนะ จะไปเจอที่อำเภอปาย มันสวยครับ เส้นทางเชียงใหม่ขึ้นปายครับ แม่ฮ่องสอนมันจะสวยงามมากครับ แล้วก็ดอยอินทนนท์อย่างสวยครับ จากนั้นไปมาแล้วครับ โอเค
เขาให้ลดความเร็ว
ขึ้นทางลาดชันครับ ลดความเร็วครับ
โอ้เจ็บท้องลัดเลย กินข้าวไม่ตรงเวลาเจ็บท้อง
อู้นี่หุบเขาฝั่งโน้น
ขาวเลยเหลียวบ่เห็นหยัง ข้างในมันตัดกับแสงแดดแล้วมันจะเป็นหมอกสวยโอ้โฮ ป๊าด
โอ้ยฝั่งโน้นครับ
สวยมาก
โอ้โห ใครรีบก็ไปก่อนครับ กี่นาทีแล้วดูหน่อย
แหมจั่งใดก็คิดว่าสิเหลียวเห็น สี่ โอ๊ยหูอื้อ โอ้
ว้าว
ข้างบนสวยมาก
โอ้ตาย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 
ป๊า
งาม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 
ด
โอ้ย
โอ๊ยแม่งามคักงามแน่
โอ้ยสวยงาม
ปื๊ดเป็นชั้นเป็นชั้นเลย แบบคาดไม่ถึง อลังการงานสร้าง ขาวแบบ โอ้ย หมอกอิหยังบ่เคยพ้อเคยเห็น
3 นาทีตัด3 นาทีตัดนะ แต่ของจานอันขอเป็น
ขาว
real time ไปเลยครับ
ขาวสวยมากสวยมาก
ให้ชมกันแบบ นานๆไปเลย
สวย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 
ตอนนี้ก็ อุ้ย มุมนี้
อืม สวยสวยสวย
มุมฝั่งขวามือครับ เป็นหุบเขาลงไปเลยครับ
เฮ้ยมางามแท้ ปื๊
โอ้ยฝั่งนี้ขาวครับ
ด
ขาวโพลนเลยครับ
ป๊าดงามคักงามแน่
ขาวโพลนเลยครับ
ยอด
ว้าว
ไม่ใช่ธรรมดาหมอกเนี่ย เฮ้ย
โอ
ว้าดสั่นเลยอะ เอออลังการแฮงเลย นี่ สวยเกินบรรยาย ขาวอ่ะขาวเป็นแบบเมฆเป็นแบบนุ่นไปเลย
ผู้ชมก็ ตาลายนะครับตอนนี้คือโค้งเยอะครับ โค้งเยอะ
ของหลายอีหลีแหละกับวินคือกัน
นู่น ตรงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปครับวัดผาซ่อนแก้วครับ โอ้โห
หมอกน่าจะบ่มีแล้วมั้ง
เดี๋ยวสายๆจะมี สายๆจะขึ้นเพราะตอนนี้มันอยู่ตรงโซนต่ำก่อน
เอาตลาดยังไง ตลาดยังไง
มองไปอยู่ตรงต่ำ ตลาด
ตลาดอะไรอะ
ไม่รู้เดี๋ยว